Hot Sport สวัสดีครับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง จะมีเพียง สามสิบสอง ทีมจากทั่วโลกเท่านั้นที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจนถึงตอนนี้การคัดเลือกตัวแทนในแต่ละโซนนั้นก็เกือบจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาดูบทสรุปการแข่งขันของทุกทวีปไปพร้อมกันเลย ว่าทีมใดสามารถคว้าตั๋วไปลุยศึกครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท Hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวัน อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท Hotspot เท่านั้น ก็ชาติแรกเลยนะครับที่ได้เล่นในฟุตบอลโลกนี้ก็คือเจ้าภาพกาตาร์นั่นเองนะครับ ก็คือจะได้เล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ สหภาพสมาคมฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่านั่นเองนะครับได้จำนวนโควต้า สิบสาม ทีมผ่านการคัดเลือกแล้วทั้งหมด สิบสาม ทีม เราไปดูกันเลยนะครับว่ามีทีมชาติใดบ้างที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมด สิบสาม ทีมนี้นะครับ เริ่มกันที่ชาติที่หนึ่งเลยนะครับ เยอรมนีแชมป์กลุ่ม J ลำดับที่สอง เดนมาร์กแชมป์กลุ่ม F ลำดับที่สาม ฝรั่งเศสแชมป์กลุ่ม D ลำดับที่สี่ เบลเยียมแชมป์กลุ่ม E ลำดับที่ห้า โครเอเชียแชมป์กลุ่ม H ลำดับที่หก สเปนแชมป์กลุ่ม B ลำดับที่เจ็ด เซอร์เบียแชมป์กลุ่ม A ลำดับที่แปด อังกฤษแชมป์กลุ่ม I ลำดับที่เก้า สวิตเซอร์แลนด์แชมป์กลุ่ม C ลำดับที่สิบ เนเธอร์แลนด์แชมป์กลุ่ม G ลำดับที่สิบเอ็ด โปรตุเกสผู้ชนะเพย์ออฟเส้นทาง C ลำดับที่สิบสอง โปแลนด์ผู้ชนะเพย์ออฟเส้นทาง B และลำดับที่สิบสาม เวลส์ผู้ชนะเพย์ออฟเส้นทาง A นะครับ ทั้งหมดของยุโรปก็จะมี สิบสาม ทีมเท่านี้นะครับ สหพันธ์ฟุตบอลแอฟริกาหรือ ซี เอ เอฟ ได้จำนวนโควต้า ห้า ทีมนะครับ ผ่านการคัดเลือกแล้วทั้งหมด ห้า ทีมมีชาติใดบ้างไปดูกันเลยครับ ชาติที่หนึ่ง กานา ชาติที่สอง เซเนกัล ชาติที่สาม โมร็อกโก ชาติที่สี่ ตูนิเซีย และชาติที่ห้า แคเมรูน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอฟริกานะครับทั้งหมด ห้า ทีม สมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ได้จำนวนโควต้า สี่จุดห้า ทีม ผ่านการคัดเลือกแล้วทั้งหมดนะครับ สี่จุดห้า ทีม ชาติที่หนึ่ง บราซิล ชาติที่สอง อาร์เจนตินา ชาติที่สาม อุรุกวัย ชาติที่สี่ เอกวาดอร์ ส่วนชาติที่ห้านะครับ เปรู อันดับที่ห้า ไปเล่นเพย์ออฟระหว่างออสเตรเลียนะครับผมก็พ่ายออสเตรเลียไปนะครับจุดโทษนั่นเองนะครับ คือไม่ได้ไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้แล้วนะครับ เป็นทางด้านออสเตรเลียนะครับที่ได้ไป สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ได้จำนวนโควต้า สี่จุดห้า ทีมผ่านการคัดเลือกแล้วทั้งหมด สี่จุดห้า ทีม หนึ่ง อิหร่าน สอง เกาหลีใต้ สาม ซาอุดีอาระเบีย สี่ ญี่ปุ่น ส่วนออสเตรเลียนะครับก็ได้เข้าไปเล่นรอบคัดเลือกแล้วนะครับ ซึ่งชนะเปรูมาในรอบเพย์ออฟที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ชนะจุดโทษนั่นเองครับผม สมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาเหนืออเมริกากลางและแคริบเบียนนะครับได้จำนวนโควต้า สาม จุดห้า ทีมผ่านการคัดเลือกแล้วทั้งหมดนะครับ สามจุดห้า ทีมก็จะมีแคนาดา เม็กซิโก สหรัฐอเมริกา คอสตาริกานะครับ อันดับที่ สี่ ผ่านเข้าไปเล่นเพย์ออฟระหว่างนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับ ก็ชนะนิวซีแลนด์มาแล้วหนึ่งประตูศูนย์ก็ได้ไปบอลโลกในรอบนี้แล้วครับผม และนี่ก็คือ สามสิบสอง ชาตินะครับที่จะไปลงฟาดแข่งกันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ที่จะถึงนะครับ และก็คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้ใครจะคว้าถ้วยแชมป์โลกไปครองนะครับ เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนรักทีมไหนนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับ และแอดจะรายงานความคืบหน้าของฟุตบอลโลกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเตะเลยนะครับผม และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ